บิดาของเขาเกิดเป็นสุนัขในบ้านนั่นเอง เพราะความตระหนี่และหวงแหนทรัพย์สมบัติเหลือเกิน เรื่อง กรรมจำแนกสัตว์ให้ดีเลวต่างกัน ครั้งหนึ่ง สุภมานพโตเทยบุตรได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ที่วัดเชตวัน เขาตั้งปัญหาทูลถามว่า อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์อยู่ ปรากฏให้เห็นว่าดีเลวต่างกัน คือ บางคนมีอายุสั้น บางคนมีอายุยืน บางคนมีโรคมาก บางคนมีโรคน้อย บางคนมีผิวพรรณทราม บางคนมีผิวพรรณงาม บางคนมีศักดิ์น้อย บางคนมีศักดิ์มาก บางคนยากจน บางคนร่ำรวย บางคนเกิดในสกุลต่ำ บางคนเกิดในสกุลสูง